โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดยสบายดีพี่น้อง ต่อคลิปสองมาเฮือนเนาะ
ตอนนี้ก็ต่อคลิปสองเนาะพี่น้อง
ส่งเสื้อนักฮຽນเนาะที่ซื้อมามื้อนี้
ก่อนอื่นก็ขอบใจน้าเนาะ
โดยก็ขอขอบใจน้าเนาะที่
เคยซัพพอร์ต
โดย อ้ายลั่ง ที่ซัพพอร์ตอ้ายลั่งอ้ายลั่นมาโดยตลอดเนาะ แล้วก็ขอบใจที่ซื้อชุดนักฮຽນให้อีกเนาะ กะน้าส่งเงินมาไว้แต่โดนแล้วเนาะ ให้ไปซื้อชุดนักฮຽນ.
ตอนนี้เฮาก็ได้ไปซื้อแล้วเนาะ
โดยสิเข้าโรงเรียนแล้วก็เลย
ขอบใจเด้อน้าที่ซื้อส่งเสื้อนักเรียน แล้วก็อุปกรณ์การเรียนให้
โดย
อ้ายลั่นก็สิตั้งใจฮຽນ.
ขอให้น้าอยู่ดีมีแฮงเนาะ สุขภาพเข้มแข็งเนาะ
เบิ่งดู
ถ้าน้ามาบ้านคือเก่าเด้อน้า
สิรีวิวของให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
ลั่นเราเอาสายแอวมาถ่าก่อนเนาะ
เนาะ แล้วก็ตัวนี้ของไผ
ของอ้ายลั่น
27 ได้
เบิ่ง
ของอ้ายลั่ง 27
แม่นบ่ อ๋อ 27 ของอ้ายลั่งเนาะ
ตัวนี้ของเฮา
กางเกงเบอร์ 27 เบิ่งคือขาใหญ่แท้วะ
ตัวนี้ 25
มันขาใหญ่
ของอ้ายลั่นตัวนี้
สิได้หยิบขาเขาอีกแล้วพี่น้อง
นี่พี่น้องอันนี้เสื้อขาว
ได้คนละ
เสื้อขาว
ส่งตัวหนึ่งแล้ว เสื้อตัวหนึ่ง
ส่งคนละสองโต เห็นบ่
ส่งสอง เสื้อสอง ใส่สะห้อยหลังเสื้อเจ้า
เสื้ออ้ายลองบ่ตัวนี้
นี่เสื้อ
แม่
เบอร์ 36
แม่
โห คือเอาฮอด 36 บ่ใหญ่โพดบ่
ก็ลองให้เบิ่งเด้ๆ
เสื้อเจ้า 36
แม่นตัว
น่ะ
36
แขนสั้น
อันนี้ปึ้มนะพี่น้อง ของอ้ายลั่ง
บ่ ของอ้ายลั่ง หลังเป็น 200 หนาเนาะ มื้อนี้ยังบ่ได้แต่มิกเนาะ มิกกับพวกไม้บรรทัดเนาะ
ร้อยหนา
ถ้ามาแถวบ้านจังซื้อเอาก็ได้
ได้ยังบ่ครบดอกมื้อนี้
โดย
แต่ว่าเบิดไปแล้ว 3,000 3,000 น่ะของบ่พอ
กางเกงอ้ายลั่งอีกตัวหนึ่งเนาะ
เออ พี่น้อง เกิบอ้ายลั่ง
หยิบขึ้นให้น้าเบิ่งดูคนละ
ส่งคนละสอง เสื้อคนละสองเนาะ
เกิบ
หยิบเป็นคู่ ส่งกับเสื้อ
อย่างละสอง
แขนสั้นเนาะตัวนี้
ของไผอันนี้ ของอ้ายลอง
เนาะ เอาจากถุงยาง
นี่พี่น้อง
ของอ้ายลอง อ้ายลองก็ได้ชุดหนึ่ง เกิบคู่หนึ่งเนาะ
42 แต่มันเป็น
แทน แทน แทน
กามีกระบือ เดี๋ยวส่งอ้ายลั่นไว้
เอาเสื้อได้สะอ้าย
นั่นมีแต่ว่าเขาเบิ่งครบ ครบอยู่บ่
นี่
นี่นะพี่น้อง
ส่งอ้ายลองบ่ เบอร์ 20 นี่ ลองแล้วบ่
ยัง คือสิพอดีอยู่ ของอ้ายลอง อ้ายลองได้ชุดหนึ่ง เพราะว่าของลาวยังอยู่ ส่งลาวก็ยัง
เสื้อเฮา
ก็เกือบไอ้ร่องเอาเกือบไอ้ร่องใส่เลยนะพี่น้องเป็นเกือบแตะเนาะ หลังกับไอ้ลั่นต้องได้ใส่เกือบสกอร์เป็นเกือบซบเกือบสกอร์เนาะ หรือว่าเป็นผ้าใบ แต่ว่าผ้าใบไอ้หลังซื้อมาพี่กายนี่บ่ได้ค่อยใส่ เลยซื้อเอาทอเกือบสกอร์มาเนาะ
เดี๋ยวนั่น
เกือบคนละคู่เสื้อผ้าซองสุดคนละซองสุดเนาะ เพื่อเราจะได้เปลี่ยนไปมาเถื่อมัน
ของไอ้ลั่นสิเป็นเบอร์4เนาะเกือบสกอร์
เสือ
ของไอ้หลังสิเป็นเบอร์26เนาะ
ไอ้หลังของเป็นใหญ่
เอ้า คือ26บ่แม่นเบอร์6บ่
เบอร์
เออเบอร์6 <laughs> บอกผิด
เบอร์4กับเบอร์6
ของกินพี่น้อง
เบอร์4เนาะ
นี่ หมักนาวหมักพริก
ซื้อมักนาวมักพริกมาในการซื้อข้าวปุ้นเนาะ มื้อนี้บ่ได้ซื้อมึกเสือนั่นน่ะ <laughs> ไปพอดีกัน
นี่พี่น้อง
เบิดกับ
เงินพอดีเลย
แล้วก็ปูน
ตั้งแต่ไปปักสองมานี่บ่เคยอัน <laughs> บ่เคยขอทงปานนี่แต่มีมื้อนี้เนาะพี่น้อง
มื้อนี้พอดีเบิดเลยพี่น้อง
แม่หลังอยู่หลังกล่องเด้อพี่น้องเพราะว่าแม่หลังเป็นตากล่องเนาะ
อันนี้ของผากมันใหญ่พี่น้อง
สีเสียด
ไปตลาดก็ฮอดมาฮอดเทือนแห้งก็ฮอด
หอนแห้งแห้งมันนี่แดด แล้วก็มีอิหยังแหน่ร้านข้าวปุ้น2 โลกับหมกถั่ว
ขอบคุณเนาะ2โล
เบิดพี่น้อง
โลละเท่าไหร่6,000บ่
โลละ6,000
พอดีมื้อนี้ก็
น้ำ นะฮะ
เบิด3,000
3,000 3,000เต็มเต็มๆเลยบ่มี
3,000เต็มๆของยังบ่ครบ
ย่างธง
ยังทงแห
ธงเขาโรงเรียน กับ
ลั่นเอาบ่ทง
เอาก็เอาทงไพ่นะแหละ
กับอันปากกาหรือว่าซอนั่นแหละ
มิก
ยังบ่ทันได้ครบเนาะ
มิกไม้บรรทัดยังหลบยังเนี่ยเนาะ
ซอการหนึ่งแล้วก็มีการหนึ่งบรรทัด
โดย
ยางหลืบสี่อย่างนี่แหละพี่น้อง
สี่หาอย่างเนาะยังบ่ครบ
เพราะว่าซอไว้แต้มหูบิ๊กกะ
คิดว่าสิเบิดดามละ2,000ได้ว่ะกาไหว
ไป เกือบกับ
ไป3,000มีแต่อย่างละ200 200ของไอ้ลั่นน่ะซื้ออันนั้น100ส่งนั้น150หอยลอง
ของไอ้หลัง
ของไอ้หลังกับไอ้ลั่นอย่างละ
ลายกับหมูพี่น้อง
หลังกับไอ้ลั่นซ้ำกัน
<laughs>
ได้ผู้ซองสุดจำกันกับ
สองสุดเกือบผู้ละคู่
เกิดผู้ละคู่
ปึ้มผู้ละ
ผู้ละตับ
ตับ
คอยลั่นลายกว่า
ของไอ้ลั่นสาวหัวของไอ้หลัง10หัว
เอา10ติน
10 200มันจะซ้ำกัน
ลอยลันลอยหนา
ให้น้องสองหัว
เออ ไอ้
เขียนเบิดปีก็บ่เบิดพี่น้อง
โอ้ย ก็จะบ่เอาให้ก็อย่าไปซื้อเอาอัน 50 หน้า 60 หน้านะ นั่น ม.แล้วเนาะ
มีหยัง
บ่ เก้าหัว 10 หัวเนาะ
คณิตแล้วก็อิหยังว่าอ้าย
มันก็บ่หลายเท่าใด
ประวัติศาสตร์อีก
โดยตอนนี้ก็รีวิวของเบิดแล้วเนาะ หมากถั่วเนี่ย ลืมบอกเนาะ หมากถั่ว หมากถั่วนี้ซื้อเท่าใดนี่
10 พัน
10 พัน
หมากถั่วถืกมื้อนี้สองมัดห้า
บ่ได้ไปฮ้านนั่น <laughs> มื้อนั้นบ่ เอาหมากพริก
บ่เห็นแล้ว
นะ แม่ค้าปบแล้วบ่ เอาหมากพริกให้ผิดมื้อนะ
โดย
คลิปเฮามาฮอดนี้ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอ้ายหลั่งคนอินดี้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง อย่าพาถิ่มกันเด้อพี่น้อง ถ้ารับชมตอนเรียนจบก่อน
ก็ยังรอน้ากลับมาพาไปเที่ยวเวียงอยู่เด้อนะ ไอ้หลั่งไอ้ลั่นก็ยังอยากไปเที่ยวเวียงอยู่เนาะ ไอ้ลองจักเราไปไสอะไรมาฮอด
ถ้าเครื่องบินหายหนาว่ะ